อรุณสวัสดิ์ทุกท่านยามเช้านะครับผมก็เราคำหน้าเกี้ยวนะครับทุกท่านเช้าอังคารที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม ลูกๆออกแล้วนะครับท่านพันธุ์ใหม่ที่เราคัดไว้นะครับผมเดี๋ยวเราจะคัดเลือกออกใส่กระด้งแล้วก็ให้เขาได้ผสมพันธุ์กันนะครับผม ลองทยอยออกเลยวันนี้นะครับผมพรุ่งนี้ออกอีกวันหนึ่งนะครับทุกท่านนะครับผมเดี๋ยววางไข่เสร็จเรียบร้อยนะครับผมเราก็จะจัดส่งให้ท่านที่ได้สั่งไว้นะครับผม สิครับฉี่ไปทั่วหมดแล้วพอดีวันนี้เราช่วงเช้าเรามีภารกิจเนาะออกไป ทำงานนะครับผมเพิ่งกลับมานะครับผมเมื่อเช้ามาส่องดูอยู่นะครับทุกท่านออกสองสามตัว นะผมปกตินี่ผีเสื้อไหมเพศผู้เนี่ยจะออกจากรังก่อนผีเสื้อไหมเพศเมียนะครับผมก็จากโครงสร้างเนาะสรีระของเขาจะต่างกันตัวผู้เนี่ยจะตัวเล็กตัวเมียจะตัวใหญ่นะครับผมนั้นแล้วสังเกตเลยก็คือบางบางช่วงเนี่ย ถ้าเวลาออกเยอะๆพร้อมๆกันเนี่ยตัวผู้จะออกก่อนนะครับทุกท่าน เสมอนะครับผม นะครับ และเวลาที่ผีเสื้อไหมออกจากรังนะทุกท่านเขาจะเจาะเอาบริเวณด้านที่ป้านนะครับทุกท่าน นะครับผมด้านที่ป้านด้านแหลมจะเป็นด้านก้นนะครับผมเห็นไหมครับทุกท่านจะเป็นด้านป้านเกือบร้อยละเก้าสิบ นะครับผมจะที่สังเกต เกือบทั้งหมดเลยละครับผมมากกว่าร้อยละเก้าสิบอีกเนาะ นะครับผมก็จะออกจากทางป้านนะครับผม บินวือวือนะครับผมถัดจากรุ่นนี้นะครับทุกท่านก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมเป็นพันธุ์พื้นบ้านนะครับผมหลายพันธุ์เหมือนกันเดี๋ยวเราจะทำการคัดเลือกพันธุ์ใหม่แล้วก็ ไอจะนำลงให้ชมนะทุกท่านนะครับผมเดี๋ยวแม่คัดรังให้เดี๋ยวก็ เราเอามาคัดเลือกอีกทีหนึ่งนะครับผมเพราะว่า เราจะคัดเลือกเอาคันเอาที่ดีนะครับผม ว่าน